ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูเฉลยข้อที่2เนาะ เด็กๆเมื่อพิจารณาแล้วนะครับอันนี้เรายังอยู่ในข้อดุลในกรดเนาะ เด็กเราต้องแยกครึ่งปฏิกิริยาออกมาก่อนนะครับหนูดูนะดูตัวที่เหมือนกันโครเมียมตัวนี้ก็เหมือนกับโครเมียมตัวนี้ถูกไหม หนูก็แยกครึ่งปฏิกิริยาออกมาก่อน โครเมียม2 O7 2ลบ นะครับได้ โครเมียม3บวก เนาะ แยกครึ่งแรกมาแล้วนะอีกครึ่งหนึ่งก็คือ ซิงค์ได้ ซิงค์2บวก โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์ขีดเส้นดีๆ อาจารย์แยกอย่างละครึ่งปฏิกิริยาออกมาแล้วนะเป็น2ครึ่งปฏิกิริยานะ ทีนี้เด็กๆทำเหมือนเดิมเลยดุลอะตอมใดๆที่ไม่ใช่ออกซิเจนกับไฮโดรเจนก่อนเราพิจารณาครึ่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้มี2โครเมียมฝั่งนี้มีโครเมียมเดียวหนูใส่เลย2หน้าโครเมียม3บวก โอเคนะโอเคนะ step ถัดมาดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำเด็กๆมี7น้ำเอาขอโทษทีมี7ออกซิเจนหนูก็เติมไป7 molecules of water ตรงนี้ โอเคนะโอเคนะ ทีนี้หนูจะเห็นว่าจำนวนโปรตอนฝั่งนี้มันเปลี่ยนไปถูกไหมมี14ไฮโดรเจนเราจะดุลโปรตอนโดยการเติม กรดก็คือเติม14โปรตอนถูกไหม step สุดท้ายดุลประจุโดยการเติมอิเล็กตรอนหนูดูนะตรงนี้2ลบถูกไหมตรงนี้14บวกรวมกันแล้วได้ บวก12ถูกไหมหนูดูนะเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ดูฝั่งนี้รวมกันแล้วได้บวก12ฝั่ง product ได้บวก6ถูกไหม ทีนี้หนูก็จะเห็นว่าอ้าวประจุมันไม่เท่ากันถูกไหมหนูก็เติมอิเล็กตรอนเข้าไป กี่ตัวเอ่ย บวก6อิเล็กตรอนอย่าลืมนะอิเล็กตรอนประจุลบ หนูก็จะได้ บวก6กับบวก6 2ฝั่งจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วถูกไหมนั่นหมายความว่าหนูดุลครึ่งปฏิกิริยาเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูอีกครึ่งปฏิกิริยากัน เด็กๆเหมือนเดิมเลยอันนี้ดุลง่ายมากเลยถูกไหมดุลง่ายมากถูกไหม จำนวนซิงค์อะตอมเท่ากันแล้วถูกไหมไม่มีออกซิเจนไม่มีไฮโดรเจนข้าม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 ไปขั้นสุดท้ายก็คือ ดุลประจุโดยการเติมอิเล็กตรอน ฝั่งสารตั้งต้นประจุเป็น0ฝั่ง product ประจุ2บวกทำยังไงให้ประจุเท่ากันหนูเติม 2 อิเล็กตรอนฝั่ง product ถูกไหมเพื่อ balance ประจุให้เท่ากัน ถูกไหมอ่ะเด็กๆเมื่อหนูดุลเสร็จแล้วเด็กๆเหมือนเดิมอาจารย์จะขอขี้โกงโดยการ move ปฏิกิริยาที่ดุลแล้วเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อ สะดวกในการ รวมสมการให้พวกเราเห็น โอเคนะ นี่หนูจะเห็นว่าฝั่งนี้มี 6 อิเล็กตรอน แต่ฝั่งนี้มี 2 อิเล็กตรอน เราเหมือนเดิมเลย เราจะต้องทำให้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันก่อน โดยการหาจำนวนเต็มมาคูณทั้งสองข้างของสมการ อ่ะในกรณีนี้เราคูณ 3 ถูกไหม คูณ 3 3คูณ 3คูณ2เป็น 6 ถูกไหม อ่ะ หนูจะเห็นว่าจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันแล้ว เมื่อรวม สมการเข้าด้วยกัน ถูกไหมสิ่งที่เหมือนกันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามตัดทิ้งได้ ถูกไหมอ่ะหนูก็จะได้เป็น โครเมียม2 O7 2ลบ บวก3ซิงค์บวก14โปรตอน ได้2โครเมียม3บวก บวก3ซิงค์2บวก บวก7น้ำ ถูกไหมอ่ะทีนี้เด็กๆ step สุดท้ายอย่าลืมต้องเช็คประจุเสมอ ตรงนี้ ประจุ2ลบ ตรงนี้ประจุเป็น0ตรงนี้14บวก รวมกันเป็นฝั่งนี้เป็น ประจุรวมทั้งหมด12บวกถูกไหม อ่ะตัวนี้6บวก ตัวนี้6บวก รวมกันแล้วได้เป็น12บวกเด็กๆทั้งสองฝั่งประจุเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกแน่นอน